พุทธคุณมีจริงหรือ พระเครื่อง ปฏิบัติธรรม ผมเป็นคนชอบสะสมพระเครื่อง ศรัทธาในหลวงปู่หลวงพ่อหลายๆรูป แต่เดี๋ยวนี้ ผมเริ่มสงสัยในพุทธคุณว่า มีอยู่จริงหรือ เพราะแต่ละหลวงพ่อ ก็บอกของท่านดีแบบนั้นดีแบบนี้ เคยไปกราบรูปหนึ่ง ท่านบอกว่าของท่าน ลองได้ ลองยิงได้ ของไม่ดีท่านจะไม่ทำ แต่ผลสรุปว่าแตกกระจายลั่นทุ่ง ผมไม่ใช่คนชอบลองนะ แต่ที่ลองเพราะว่าอยากรู้ ท่านท้าให้ลอง เมื่อก่อนผมศรัทธา โดยไม่มีข้อสงสัย อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นเด็กด้วย เชื่ออะไรง่ายๆ เมื่อก่อนสะสมพระเยอะมาก รูปไหนดัง รูปไหนที่ว่าเก่งก็ต้องไปกราบ เดี๋ยวนี้ไปกราบแต่ที่สบายใจเท่านั้น สบายใจในที่นี้ หมายถึงเคารพท่าน สบายใจที่ได้คุยกับท่าน วัดปฏิบัติท่านดีแล้วในความคิดของพี่ๆล่ะครับ คิดว่าพุทธคุณมีจริงไหม ในความเห็นของพี่ๆ ตอนนี้ ผมเริ่มเกิดความสงสัยในพุทธคุณ ไม่รู้ว่าคิดแบบนี้ผมจะเป็นบาปไหม และมีสมาชิกท่านหนึ่งในพันทิปนะครับมาตอบว่า ถ้ารักในการสะสมวัตถุมงคล ถ้าเล่นพระสายกรุ ศึกษา และชื่นชมในความงดงามของศิลปะที่อยู่บนองค์พระ ของยุคต่างๆ แบบนี้จะดีกว่า ถ้าเล่นพระเกจิ ก็เอาท่านเป็นแบบอย่าง ยึดถือในพระจริยวัตร การประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม คำสอนต่างๆของท่าน และใช้วัตถุมงคลของท่าน เป็นสิ่งยึด เป็นสิ่งที่ระลึกถึงท่าน แบบนี้จะดีกว่าครับ เรื่องพุทธคุณ ปาฏิหาริย์ มันเป็นสิ่งที่ยากที่จะพิสูจน์ เหมือนคำถามที่ว่า ผีมีจริงไหม นรกสวรรค์มีจริงไหม นั่นแหละครับ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ คิดยังไงกับบทความนี้ คุณคิดว่า พุทธคุณมีจริงหรือไม่ เคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับพุทธคุณ ลองคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่ไม่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ย้ำเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ